สวัสดีค่ะอีสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับแต่เอาดำครับ
อืมมาแต่งานอยู่แล้วค่ะแต่ว่าสาวเฉิ่มอยากกินอย่างเตียง ตำบักหุ่งหรือปุ่นกะกี้แต่ตำบักหุ่งกับทอดไก่นะค่ะ เนื้อกินหลายๆกับบ่อยาก อยากแต่ตำบักหุ่งพี่น้องเสื้อสาวเฉิ่มบ่ มึงดู ตำเม็ดเผ็ดค่ะอืม อืม แดงจึ้งครึ่ง ต้มกับปุ่นมาละเบิ่ง ข้าวปุ้นสาวใหม่ๆค่ะปุ่นน่ะ ต้มบ่ค่อยนั่นหลายแล้วสาวเฉิ่มก็มาแช่น้ำไว้เนาะค่ะ อืม อืม ลวกนิดนึงได้อพี่น้องเพราะว่าสาวเฉิ่มกินข้าวพร้อมได้มั้งกันน่ะกินข้าวกับอันทอดไก่
อืมแซ่บอืม
อืม ราดน้ำปลาเข้าไปกันหน่อยนึงค่ะ มาได้อพี่น้องมากินน้ำสาวเฉิ่มมันเนี่ย มาเด้อพี่น้องคิดอยากไปเผ็ดกับกระปุ่นสาวคือสิแซ่บในมึงดูกระปุ่นพุ่นน่ะ อืม มาทางนี้กันพักมันเอ็นไปเนาะ อืม แล้วมึง ไปบุญ ไปบุญไปงาน ไปฮอดไปถึงกันค่ะพี่น้องป้องไป ยามเฮาสั่นเฮาบ่ได้นั่นยาก เพิ่นมาหาเมิดพี่น้อง พี่น้องเตือนบ่ว่า เราเสริมตำปลาแดกไปเนาะ เดี๋ยวมาเอาปลาแดกไปส่งลูกค้า เพิ่นมาเพาะบุญเพิ่นมาเพาะหยังเพิ่นได้กินมันก็ซื้อน้ำสาวเสริมอีกดิ
เริ่มมาบูบนแล้ว
อืม แซ่บนี่พี่น้อง แบบนี้ส่วง อืมอืม เห็ดปวกก็สิเริ่มออกแล้วบัดนี้นะสมว่า อืม อืม ตำบักหุ่งบ้านสาวเฉิ่มซุมื้อนี้ก็สามสิบบาทนึงเด้ค่ะ เสือบ่ว่าอยู่งานน่ะพี่น้อง ถ้าจะไปซอยบุญเพื่อน ญาติพี่น้องกันเนาะค่ะ ผู้เพิ่นเป็นนาคครับ ไอ้ผู้เพิ่นบวชพระกะ กันว่าหยังล่ะ
ร้าน
สำว่า
ไม่กินน้ำหนัก
เพราะว่าน้องฮักน้องแพงกัน แล้วก็ญาติพี่น้องกันล่ะ ว่าเพิ่นก็เฮ็ดงานนำกัน
เอา
แซ่บนี่พี่น้อง เผ็ด อืมอืม ไม่ได้มาบุกเก็บด้วยหลังบ้านเอา อืม แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อค่ะ ข้าวปุ้นน่ะแซ่บ บุญใหญ่ ลองไปงานบวชจั่งซี้เด้อค่ะแล้วลองไปนั่งกับผู้เฒ่าเบิ่ง เพิ่นว่าแทบจะบ่เว้าเรื่องอื่นเลยเดะพี่น้อง เหมือนว่าเพิ่นก็ปลงได้แบบ ไปทางพระทางเจ้าหลายเนาะ มื้อหน้าเดี๋ยวสาวเฉิ่มสิลองเอา อั่น ขอสูตรพี่เมย์มาเฮ็ดน้ำข้าวปุ้นให้พี่น้องเบิ่ง น้ำข้าวปุ้นแซ่บอีหลีเด้อค่ะ อืม ปูดองยามนี้ดองมื้อเดียวก็คือปูดองสุกเลย บ่ค่อยมีเนื้อแล้วมัน คือน้ำปลากับซ้ำปูดองสุก อืม ปูดองซื้อได้ในป่านสีต้ม อีกเรื่องหนึ่งประเทศเขาอันเขาต้ม แซ่บแซ่บเลยพี่น้อง วันนี้เขาต้มแซ่บ แต่คือว่าเขาเนี่ย เขาไปซอยงาน มันเอาสิค้าไทยแต่คลิปไปเขากับบ่ได้ ซอยอย่างเป็นหลาย แล้วบ่ค่อยได้ให้ อันว่างจากแขกอีหลีพุ่นน่ะ เออ อ่ะ ทำบุญกันกัน แซ่บ ต้มใส่มาม่าต้มใส่หมี่ มื้อนี้ เอฟ ซี เกาหลี เพิ่นส่งมาบอก หาซื้อมีหาซื้อผักบุ้ง เพิ่นเบิ่งคลิปสาวเสริมล่ะ เออพอละ หมดค่ะอือ หมดคักเลยเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ค่ะสาวเฉิ่มกับสิฝากไว้ซ้ำนี่แหละเด้อค่ะพาพี่น้องมากินตำบักหุ่งกับข้าวปุ้นมื้อเนี่ยแซ่บๆคือเก่า ตามสไตล์เนี้ยมาของสาวเฉิ่มเนาะค่ะยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจและก็ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ